กล้องเหลืองๆสวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม วันนี้ก็มาตีผึ้งกับน้องวิทย์นะฮะ นี่ทำครบอยู่ครับผม
ผมใหม่ก็หล่อด้วย
นะ
ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้
ก็ คลิป YouTube ไม่ค่อยได้ลงนะฮะลงแต่คลิปสั้นนะฮะว่าย้อนแสงแล้วป่ะ ลงแต่คลิปสั้นแล้วก็ส่วนมากจะเน้นลงใน Facebook นะครับช่วงนี้นะ กล้องอาจจะมัวนะครับกล้องช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับผม ก็ เจอผึ้งรังหนึ่งครับรังใหญ่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผึ้งครับโอเคครับ นี่นะครับ ใช้ทอยนะครับตีทอยให้น้องวิทย์นะครับ นี่ครับผม ค่อนข้างแก่นะฮะ ตัดอันนี้ตัดยากครับทรงนี้มันมีไม้ขวางนะฮะ ตัดยากเลยครับ ที่รกร้างนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับ ทอยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 ตัวนะฮะ โอเคครับ สัมภาษณ์น้องวิทย์หน่อยครับผม เป็นไงบ้างครับช่วงนี้น้องวิทย์
ฟิตปังครับผม
ฟิตปังนะครับผมโอ้โหแล้วเป็นไงรังนี้คิดว่าไงครับ
น้ำใหญ่อยู่ครับสวย
นะครับ จากประสบการณ์กี่ปีครับ
โอเคครับ 20 ปีครับผม ตีผึ้งมา20 ปี ตั้งแต่ 4 ขวบครับ
นู่นครับ แค่4 ขวบ ออกมาก็ตอกทอยเลย
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมข้างบนนะครับโอเคครับ สวัสดีคนครับผม ตอกทอยไปให้น้องวิทย์อยู่ 5-6 ตัวนะครับ น้องวิทย์เตรียมขึ้นนะฮะ ผึ้งย้อยแล้วนะครับ คลิปน่าจะไม่นานนะครับคลิปนี้นะ ครับผม น้องวิทย์จุดครบแล้วนะฮะ ช่วงนี้กล้องไม่ค่อยชัดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับ น้องวิทย์ขึ้นไปแล้วครับหมาเห่าตะพึดเลยครับผม <laughs> มีอีกหลายรังนะครับต้องรีบตีรีบลงนะฮะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ผมต้องคอยมาดูข้างล่างนะครับเผื่อมีคนสัญจรคนผ่านนะฮะ ว่าจะขึ้นไปถ่ายข้างบนแล้ว แต่ต้องลงมาดูข้างล่างดีกว่าฮะ โอเคครับนี่ครับผม น้องวิทย์ถึงรังแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับผม หัวน้ำฝ่อนะฮะ นะ โอ้รำคาญหมาเลย โอ้ กว่าจะได้แต่ละรังนะฮะฝ่อนะฮะเหลือมีอีกประมาณ 6-7 รังนะครับผม น้องวิทย์กำลังตัดนะฮะ ออกหมดเลยวิทย์ออกหมดเลย เพิ่งค้างแล้วดูนะครับผม มันเล็งอยู่นั่นนะฮะ มันตัดยากนะครับผมกิ่งมันขวางนะฮะ เนี่ย เป็นกำลังใจกันนะครับผมฝากดูโฆษณาให้พวกเราด้วยนะฮะ กำลังตัดตัวอ่อนนะครับ เดี๋ยวชมกันอีกช็อตครับ โอเคครับ สวัสดีกันอีกคนครับผม กำลังตัดตัวอ่อน ครั้งที่สองนะฮะ ลุ้นกันนะครับผม หัวน้ำน่าจะได้ประมาณสักแบนหนึ่งได้ฮะ <laughs> ไม่ค่อยดุนะฮะ กล้องผมมีปัญหานะครับผม นี่ครับน้อง มันนั่งลำบากตัดลำบากนะครับผมย่ามก็เล็กด้วยนะฮะแทนที่จะตัดลังแบ่งครึ่ง <laughs> เอาไงดีครับพันวิทย์เอาไงดีครับ ตัดแบ่งครึ่งเลย โอ้เชือกก็พันกันอีลุงตุงนัง <laughs> อ่ะเดี๋ยวชมกันอีกช็อตครับ ตัดหมดนะครับผม อันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูสรุปผลงานด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับ โอเคครับ